นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ อุทยชาดก ชาดกว่าด้วยบารมี10 ทัศ ครั้งหนึ่งเมื่อองค์พระศาสดาเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ได้มีกุลบุตรชาวสาวัตถีผู้หนึ่ง เมื่อได้ถวายชีวิตในพระศาสนาแล้ว ก็ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมดังที่ได้ตั้งใจไว้
จิตใจของเราช่างเป็นทุกข์ยิ่งนัก ไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตา ก็เห็นแต่ภาพน้องนางเท่านั้น
เหตุแห่งความทุกข์ของภิกษุหนุ่มนี้คือการลุ่มหลงในกิเลสกาม
น้องนางช่างงามยิ่งนัก พิษไปทางใดก็ไม่เบื่อเลย เป็นบุญวาสนาของเรายิ่งนัก ที่ได้ประสบพบเจอนางนี้
ตั้งแต่วันนั้นที่ได้เจอกับหญิงงาม ภิกษุหนุ่มรูปนี้ก็ไม่สามารถทำจิตใจให้สงบได้เลยจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความลุ่มหลง คิดถึงแต่นางงาม จนร่างกายซูบผอม ผิวกายซีดเหลือง สีหน้าอมทุกข์เศร้าหมองตลอดเวลา
ความคิดถึงที่พี่มีนี้ มันช่างมากมายยิ่งนัก จะทำอย่างไรหนอ เราถึงจะละจากความทุกข์นี้ได้
ยิ่งนานวันเข้า ร่างกายของภิกษุหนุ่มรูปนี้ก็ทรุดโทรมลง ภิกษุอื่นๆที่พบเห็นก็แสดงความห่วงใย พาภิกษุหนุ่มไปเฝ้าองค์พระศาสดา เพื่อให้พระองค์ชี้ทางพ้นทุกข์
เมื่อท่านบรรพชาแล้ว เหตุใดถึงยังลุ่มหลงในกิเลสอยู่เล่า เพราะต้องการถอยห่างจากกิเลสเหล่านี้ไม่ใช่หรือ ท่านถึงได้ตัดสินใจบรรพชาน่ะ แล้วเหตุใดจึงกลับไปหามันอีกเล่า ไปเฝ้าองค์พระศาสดากันเถอะ พระองค์จะทรงชี้นำทางสว่างให้กับท่าน
เหล่าภิกษุทั้งหลายได้พาภิกษุหนุ่มรูปนั้นเฝ้าองค์พระศาสดา
ภิกษุหนุ่มรูปนี้มีความทุกข์ใหญ่หลวงพระเจ้าค่ะ เขาหมดความสุขในเพศบรรพชิตแล้ว คิดจะสึก พระองค์ได้โปรดชี้ทางสว่างแก่เขาด้วยเถิด
ดูก่อนภิกษุ เหตุไรเล่าเธอบรรพชาในพระศาสนาอันเป็นที่นำสัตว์ออกจากทุกข์เห็นป่านนี้ยังเป็นผู้เบื่อหน่ายด้วยอำนาจกิเลสแม้แต่บัณฑิตในปางก่อนเสวยราชสมบัติณสุรุนทนนคร มีบริเวณได้12 โยชน์อันมั่งคั่งถึงจะอยู่ร่วมห้องกับหญิงผู้เทียบเท่านางเทพอัปสรตลอด700 ปีก็ยังมิได้ทำลายอินทรีย์แลดูด้วยอำนาจความโลภเลย ดังนี้แล้วจึงทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้ากาสีเสวยราชสมบัติณสุรุนทนนครแคว้นกาสีแม้จะทรงอภิเษกมานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีบุตรเลยแม้จะมีพระเทวีมากมายแต่ก็ไม่มีใครเลยที่จะมอบบุตรให้แก่พระองค์ได้
น้องนางทั้งหลาย พวกเธอจงพากันอธิษฐานเพื่อปรารถนาบุตรเถิด เราอยากจะมีบุตรเพื่อสืบทอดราชสมบัติ
เพคะ หม่อมฉันจะทำตามรับสั่งของพระองค์
ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์จุติจากพรหมโลกมาถือปฏิสนธิในพระอุทรแห่งพระอัครมเหสีของพระราชา
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันตั้งครรภ์แล้วเพคะ หม่อมฉันจะให้กำเนิดพระโอรสแด่พระองค์เองเพคะ
เมื่อครบกำหนดตั้งครรภ์อัครมเหสีได้ให้กำเนิดราชโอรสดังพระประสงค์ของพระเจ้ากาสีลำดับนั้นพระประยูรญาติทรงขนานพระนามพระราชกุมารนั้นว่าอุทัยภัทรเพราะทรงบังเกิดทำให้หทัยของมหาชนจำเริญวันเวลาผ่านไปเมื่อพระโอรสเจริญวัยทรงย่างพระบาทได้ สัตว์ผู้อื่นจุติจากพรหมโลกมาบังเกิดเป็นกุมาริกาในพระอุทรของพระเทวีพระองค์ใดพระองค์หนึ่งของพระราชาพระองค์นั้น พระประยูรญาติทรงขนานพระนามพระราชกุมารีนั้นว่าอุทัยภัทรา
เออ ดีจริงๆเลย นี่เรามีทั้งโอรสและราชธิดา <laughs> ช่างน่ารักจริงๆเลยลูกของพ่อ
พระราชกุมารทรงจำเริญวัยจบการศึกษาศิลปศาสตร์ทั้งหมดพระองค์ทรงเป็นพรหมจารีโดยกำเนิดไม่ทรงทราบเรื่องเมถุนธรรมแม้ด้วยความฝันพระทัยของพระองค์มิได้พัวพันในกิเลสทั้งหลายเลย แต่ในด้านของผู้เป็นพระบิดานั้นเล่า กลับมีพระประสงค์จะให้พระราชโอรสอภิเษก
ลูกเอ๋ย บัดนี้เป็นการที่จะเสวยความสุขในราชสมบัติของลูกแล้ว พ่อจะให้ราชสมบัติทั้งหมดแก่ลูก หากลูกนั้นได้ทำการอภิเษกกับหญิงที่คู่ควร
เสด็จพ่อ หม่อมฉันมิได้มีความต้องการด้วยราชสมบัติเลย จิตของข้าพระองค์มิได้พัวพันในกองกิเลสเลย หม่อมฉันไม่ต้องการที่จะอภิเษกกับหญิงใด
แม้พระโอรสอุทัยภัทรจะปฏิเสธพระประสงค์ของพระเจ้ากาสีแต่พระราชาก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด พระองค์ยังตรัสเรื่องนี้กับพระโอรสหลายครั้ง เมื่อได้รับพระราชดำรัสบ่อยๆเข้าพระโอรสอุทัยภัทรจึงให้ช่างสร้างรูปสตรีสำเร็จด้วยทองคำชมพูนุชอันเปล่งปลั่งแล้วทรงส่งข่าวสารถวายแด่พระราชบิดาและพระราชมารดาว่าถ้าข้าพระองค์ได้พบเห็นผู้หญิงงามเห็นปานนี้ไซ ก็จักยอมเข้าพิธีอภิเษกและขอรับมอบราชสมบัติ พระราชบิดาและพระราชมารดาให้อำมาตย์พาเอารูปทองคำนั้นตระเวนไปทั่วชมพูทวีปแต่ก็ไม่พอเจอหญิงที่งามดังรูปปั้นทองคำนั้นเลย
โอ้ย แห่ไปรอบเมืองแล้ว ยังไม่เจอหญิงงามดังรูปปั้นทองคำนี่เลยสักคน เหนื่อยลมจะใส่
เมื่อไม่ได้ผู้หญิงงามเช่นนั้นพระเจ้ากาสีจึงตกแต่งพระนางอุทัยภัทราให้ประทับอยู่ในวังของพระราชกุมารนั้นด้วยความงามของพระนางทรงข่มรูปทองคำนั้นเสียหมดสิ้น
เสด็จพ่อ ไม่น่าทรงทำเรื่องเช่นนี้เลย เราไม่ต้องการอภิเษกกับใคร
ครั้งนั้นพระราชบิดาและพระราชมารดาทรงอภิเษกพระโอรสอุทัยภัทรกับน้องนางต่างพระชนนีอุทัยภัทราราชกุมารีให้เป็นพระอัครมเหสีทั้งที่พระราชกุมารและพระราชกุมารีทั้งสองพระองค์นั้นมิได้ปรารถนาเลยแต่ทั้งสองพระองค์นั้นก็ทรงประทับอยู่ด้วยการอยู่อย่างประพฤติพรหมจรรย์ ครั้นการต่อมาพระราชบิดาและพระราชมารดาล่วงลับไปพระโพธิสัตว์จึงครอบครองราชสมบัติแม้ทั้งสองพระองค์จะประทับร่วมห้องกันก็ไม่ได้ทรงทำร้ายอินทรีย์ทอดพระเนตรกันด้วยอำนาจความโลภเลยก็แต่ว่าทรงกระทำข้อผูกพันกัน
สัญญากับหม่อมฉันนะเพคะ ว่าเราทั้งสอง หากผู้ใดสิ้นพระชนไปก่อน ผู้นั้นต้องมาจากภพที่เกิดเพื่อบอกเล่าให้อีกฝ่ายรับรู้นะเพคะ
ได้สิน้องหญิง
ว่ากันว่าในสมัยนั้นผู้คนมีอายุได้เป็นหมื่นๆปี เมื่อเวลาล่วงได้700ปีนับแต่เวลาได้อภิเษกพระโอรสอุทัยภัทรก็สวรรคต พระนางอุทัยภัทราก็มิทรงมีพระประสงค์จะอภิเษกกับผู้ใดอีกพระนางพระองค์เดียวทรงสำเร็จราชการแทนหมู่อำมาตย์ร่วมกันปกครองราชสมบัติ ฝ่ายพระโพธิสัตว์เจ้านั้นเมื่อสวรรคตแล้วก็มาบังเกิดเป็นท้าวสักกะในดาวดึงส์พิภพแต่เพราะทรงมียศใหญ่ยิ่ง ไม่ทรงมีเวลาที่จะคิดถึงเรื่องเดิมได้ตลอด7วันในสวรรค์ ดังนั้นเป็นอันล่วงไปถึง700ปีมนุษย์ท้าวสักกะจึงทรงระลึกได้
ดีละ เราจะรักษาสัญญาที่ได้ให้กับอุทัยพลัทธา เราจักทดลองนางด้วยทรัพย์ แล้วจักเปล่งสีหนาทแสดงธรรม เปลื้องข้อผูกพัน แล้วจึงจะกลับมา
คืนวันนั้นเองเมื่อราชบุรุษปิดพระทวารแล้วพระราชธิดาทรงประทับอยู่เพียงพระองค์เดียวพระนางทรงประทับนั่งมิได้ไหวติงด้วยทรงนึกถึงศีลของพระองค์อยู่ในห้องพระบรรทมณพื้นชั้นสูงสุดแห่งพระมหาปราสาท7ชั้น ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงถือเอาถาดทองคำหนึ่งใบบรรจุเหรียญมาสกะทองคำจนเต็มไปปรากฏพระกายในห้องพระบรรทมประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่ง
ดูกรพระนาง ผู้มีพระวรกายงามหาที่ติมิได้ เหตุใดพระนางถึงเสด็จขึ้นสู่ปราสาทประทับนั่งอยู่พระองค์เดียว หม่อมฉันขอวิงวอนพระนางให้เราทั้งสองอยู่ร่วมกันตลอดคืนหนึ่งนี้
นครนี้มีคูรายรอบ มีป้อมและซุ้มประตูมั่นคง มีหมู่ทหารถือกระบี่รักษา ยากที่ใครๆจะเข้าได้ ทหารของนักรบหนุ่มก็ไม่มีมาเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านปรารถนามาพบเราด้วยเหตุอะไร
หม่อมฉันเป็นเทพบุตรมาในตำหนักของพระนาง เชิญพระนางชื่นชมกับหม่อมฉันเถิด หม่อมฉันจะถวายถาดทอง อันเต็มด้วยเหรียญทองให้
เราไม่สามารถทำตามพระประสงค์ของท่านได้หรอก นอกจากเจ้าชายอุทัยแล้ว เราไม่พึงปรารถนา เทวดา ยักษ์ หรือมนุษย์ผู้อื่นเลย ดูกรเทพบุตรผู้มีอานุภาพมาก ท่านจงไปเสียเถิด อย่ากลับมาอีกเลย
ท้าวสักกะทรงสดับพระสุรสีหนาฏของพระนางแล้วก็ได้หายวับไปตรงที่นั้นนั่นเอง รุ่งขึ้นในเวลาเดิมท้าวสักกะก็เสด็จเข้ามาในห้องบรรทมของพระนางอุทัยภัทราอีกเช่นเคยครั้งนี้พระองค์ทรงถือถาดเงินเต็มเปี่ยมด้วยเหรียญมาสกะทองคำมา
ความยินดีอันใดเป็นที่สุดของผู้บริโภคกามสัตว์ทั้งหลายประพฤติไม่สมควรเพราะเหตุแห่งความยินดีอันใดพระนางอย่าพลาดความยินดีในทางอันสะอาดของพระนางนั้นเลยหม่อมฉันขอถวายถาดเงินอันเต็มด้วยเหรียญเงินแก่พระนาง
พระราชธิดาทรงพระดำริว่าเทพบุตรนี้หากพระนางสนทนาปราศัยด้วยก็คงมาบ่อยๆคราวนี้พระนางอุทัยภัทราจึงทรงนิ่งเฉยไม่ได้ตรัสคำอะไรเลยท้าวสักกะเทวราชทรงทราบความที่พระนางไม่ตรัสก็เลยหายวับไปตรงที่นั้นนั่นเอง วันรุ่งขึ้นพอถึงเวลานั้นท้าวสักกะก็เสด็จเข้ามาในห้องบรรทมของพระนางอุทัยภัทราอีกพร้อมถือถาดโลหะเต็มด้วยเหรียญกระสาบมา
พระนางผู้ทรงพระเจริญเชิญพระนางโปรดปรนเปรอหม่อมฉันด้วยความยินดีในกามเถิดหม่อมฉันจะถวายถาดโลหะเต็มด้วยเหรียญกระสาบแด่พระนาง
ธรรมดาชายหมายจะให้หญิงเอออวยด้วยทรัพย์ย่อมประมูลราคาขึ้นจนให้พอใจแต่ของท่านตรงกันข้ามท่านประมูลราคาโดยลดลงดังที่เห็นประจักษ์อยู่
ดูก่อนพระนางราชกุมารีผู้ทรงพระเจริญหม่อมฉันเป็นพ่อค้าผู้ฉลาดย่อมไม่ยังประโยชน์ให้เสื่อมเสียไปโดยไร้ประโยชน์ ถ้าพระนางพึงจำเริญด้วยพระชนมายุหรือด้วยพระชวีวันไซหม่อมฉันก็พึงนำบรรณาการมาเพิ่มแด่พระนางแต่พระนางมีแต่จะเสื่อมไปถ่ายเดียวเหตุนั้นหม่อมฉันจำต้องลดจำนวนทรัพย์ลงอายุและวรรณะของหมู่มนุษย์ในมนุษย์โลกย่อมเสื่อมลง วันนี้พระนางชราลงกว่าวันวานเมื่อหม่อมฉันกำลังเพ่งมองอยู่อย่างนี้พระชวีวันของพระนางย่อมเสื่อมไปเพราะวันคืนล่วงล่วงไปเพราะเหตุนั้นพระนางพึงประพฤติพรหมจรรย์เสียวันนี้ทีเดียวจะได้มีพระชวีวันงดงามยิ่งขึ้นอีก
หากเป็นเช่นนั้นแล้วเทวดาทั้งหลายไม่แก่เหมือนมนุษย์หรือเส้นเอ็นในร่างกายของเทวดาเหล่านั้นไม่มีหรือ ดูกรเทพบุตรเราขอถามท่านผู้มีอานุภาพมากร่างกายของเทวดาเป็นอย่างไร
เทวดาทั้งหลายไม่แก่เหมือนมนุษย์เส้นเอ็นในร่างกายของเทวดาเหล่านั้นไม่มีชวีวันอันเป็นทิพย์ของเทวดาเหล่านั้นผุดผ่องยิ่งขึ้นทุกๆวันและโภคสมบัติก็ไพบูลย์ขึ้น
หมู่ชนเป็นอันมากในโลกนี้กลัวอะไรเล่าจึงไม่ไปเทวโลกกันก็หนทางไปเทวโลกบัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้หลายด้านดูกรเทพบุตรผู้มีอานุภาพมากเราขอถามท่านว่าบุคคลตั้งอยู่ในหนทางไหนจึงจะไม่กลัวปรโลก
บุคคลผู้ตั้งวาจาและใจไว้โดยชอบไม่กระทำบาปด้วยกายอยู่ครองเรือนอันมีข้าวและน้ำมากเป็นผู้มีศรัทธาอ่อนโยนจำแนกแจกทานรู้ความประสงค์ชอบสงเคราะห์มีถ้อยคำกลมกล่อมอ่อนหวานผู้ตั้งอยู่ในคุณธรรมดังกล่าวมานี้ไม่พึงกลัวปรโลก
ข้าแต่เทพบุตรท่านพร่ำสอนเราเหมือนมารดาบิดาแล้วท่านเป็นใครกันล่ะ
เราเป็นพระเจ้าอุทัยมาในที่นี้เพื่อต้องการจะเปลื้องข้อผูกพันเราบอกพระนางแล้วจะขอลาไปเราพ้นจากข้อผูกพันของพระนางแล้ว
ทูลกระหม่อมพระองค์คือพระเจ้าอุทัยพัฒน์ดังนี้หม่อมฉันไม่สามารถจะอยู่ห่างพระองค์ได้โปรดทรงพร่ำสอนหม่อมฉันด้วยวิธีที่เราทั้งสองจะได้พบกันอีกไหมเถิดเพคะ
วัยล่วงไปเร็วยิ่งนักความตั้งอยู่อย่างยั่งยืนก็ไม่มีสัตว์ทั้งหลายย่อมจุติไปแน่แท้สรีระไม่ยั่งยืนย่อมเสื่อมถอยพระนางอุทัยเธออย่าประมาทจงประพฤติธรรมพื้นแผ่นดินทั้งสิ้นเต็มไปด้วยทรัพย์ถ้าพึงเป็นของของพระราชาพระองค์เดียวไม่มีผู้อื่นครอบครองถึงกระนั้นผู้ที่ยังไม่ปราศจากความกำหนัดก็ต้องทิ้งสมบัตินั้นจงประพฤติธรรมมารดาบิดาพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวภรรยาและสามีพร้อมทั้งทรัพย์แม้เขาเหล่านั้นต่างก็จะละทิ้งกันไปร่างกายเป็นอาหารของสัตว์อื่นๆพึงทราบว่าสุคติและทุคติในสงสารเป็นที่พักชั่วคราวเธออย่าประมาทจงประพฤติธรรม
เทพบุตรพูดดีจริงชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่มีทั้งลำเค็ญประกอบไปด้วยทุกข์หม่อมฉันจะสละสุรุทนนครแคว้นกาสีแล้วก็ออกบวชอยู่ลำพังผู้เดียวเพคะ
พระโพธิสัตว์เจ้าประทานพระโอวาทแด่พระนางแล้วเสด็จไปสู่ที่อยู่ของพระองค์ตามเดิม ฝ่ายพระนางอุทัยภัทราพอรุ่งขึ้นก็ทรงมอบราชสมบัติให้พวกอำมาตย์รับไว้ทรงผนวดเป็นฤาษีนีในพระราชอุทยานอันน่ารื่นรมภายในพระนครนั่นเองทรงประพฤติธรรมในที่สุดพระชนมายุก็บังเกิดเป็นบาทบริจาริกาของพระโพธิสัตว์เจ้าในดาวดึงส์พิภพ พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจจะทั้งหลาย ในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้เบื่อหน่ายได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลทรงประชุมชาดกว่าพระราชธิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระมารดาของพระราหุลส่วนท้าวสักกเทวราชทรงเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า